ครับ สวัสดีครับผมอยู่อ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้มาให้ดู นะครับ การ โยงกิ่งทุเรียนเนาะ นี่เป็นช่วงของการรอใบชุดที่3นะครับ แล้วก็จะมีการโยงกิ่งนะครับ ในระยะของการรอใบ เพราะว่าใบมันเริ่มเยอะครับ แล้วก็เริ่มมีลมนะครับ อันนี้เราจะให้ดูลักษณะของต้นทุเรียนที่เราไม่ได้แต่งเนาะไม่ได้แต่งในลักษณะที่ ปล่อยให้เขามี2ยอดนะครับ เราจะทำการโยงนะครับ ในขั้นตอนของการโยงเนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนอายุ5ปีนะครับ เราจะโยง
ច ទៀបទៀប ទៅណា
นะครับทั้ง2 ยอดเนี่ย
ទៅណាតោ តោ
เข้าด้วยกันนะครับ โดยการใช้ เชือกนะครับ สอดในสายยางเนาะแล้วก็
ចោ
ดึงทั้ง2ต้นนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อ เราจะไม่ใช้เชือกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุเรียนเป็นรอยเวลาที่เขากระชาก จากลมนะครับ อันนี้เราก็สอดในสายยางก่อน แล้วก็ คล้องเป็นบ่วงเนาะแล้วก็ทำเป็นลักษณะของเลข8นะครับ แล้วนี้เราก็จะทำการ เต้ากิ่งหรือว่าโยงกิ่งนะ นะครับ ทำการโยงกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการโยงกิ่งทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่โยงเสร็จแล้วเนาะ
ទៀប បី ទៀបទៀបដាក់ស្អាត
อันนี้ก็จะเป็น ต้นหนึ่งที่ โยงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นทุเรียน5ปีเนาะก็จะเป็นลักษณะของการโยงนะครับ การทำบ่วงเหมือนอย่างที่บอกเนาะก็บ่วงที่คล้องกับต้นทุเรียนเนี่ย เราจะ ร้อยเข้ากับสายยางนะ เป็นสายยางเก่าๆก็ได้ครับ ร้อยเพื่อไม่ให้ ต้นทุเรียนเป็นรอยนะครับ เวลาที่ ลมมาหรือเกิดการกระชากเนาะหรือว่า เชือกเนี่ยเข้าไปกินต้นทุเรียนนะครับ กินต้นทุเรียนหมายถึงว่า เนื้อของทุเรียนเนี่ยไป เมื่อทุเรียนโตขึ้นนะครับ การที่ทุเรียนสร้างเปลือกสร้างต้นเนี่ย มันจะไปรัดกับเชือกแล้วก็มันจะโดนกินครับ กินโดยต้นของทุเรียนเนาะ ก็คือการประสานของเชือกกับต้นทุเรียนนั่นเอง นะครับ อันนี้เราก็จะเอาสายยางคล้องแล้วก็ ทำบ่วงมาแล้วก็คล้องที่ แต่ บริเวณปลายนะครับ ส่วนบริเวณประมาณช่วงเกือบถึงปลายนะครับ ก็คือช่วงกลางๆเนาะเพื่อที่จะให้ ลดแรงของกิ่งนะครับ ซึ่งกิ่งบางกิ่งเนี่ยมันยังไม่ใหญ่พอที่จะรับกับจำนวน ของใบนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องทำการโยงก่อนในช่วง แรกๆเนาะ แต่คิดว่าถ้าทุเรียนมีอายุมากขึ้นนะกิ่งใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นก็อาจจะโยงน้อยลงครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดใบที่3ที่กำลังจะแทงออกมาเนาะ เนี่ยครับก็เป็นชุดใบที่3ที่กำลังแตกออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นวิธีการ โยงกิ่งแบบง่ายๆเนาะก็ ทุกท่านดูแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ อายุเชือกก็น่าจะอยู่ได้สัก 2-3 ปี โดยประมาณก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาโดนแดดโดนฝนมากน้อยแค่ไหนเนาะ นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของการเต้ากิ่งหรือว่าโยงกิ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงประมาณช่วง สักประมาณ 3-4 โมงเย็นเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในแปลงก็ หญ้าก็เริ่มงอกบ้างเนาะเพราะว่า ตัดหญ้าไปแล้วก็มีฝนลงมาบ้างนะครับ ก็ทำให้หญ้างอกขึ้นมาเนาะ เนี่ยครับก็จะเป็นทุเรียนอายุ 5 ปี นะครับ เป็นทุเรียนที่อายุ 5 ปีเต็มนะครับ รอชุดใบที่ 3 แล้วก็อาจจะได้ทำการโฉบสารในประมาณช่วงหลังกลางเดือนหน้าครับนะถ้าใบแก่ พอดีพอดีก็น่าจะโฉบสารได้ประมาณเดือนกันยาเหมือนปีก่อนๆเนาะ ก็จะประมาณนี้บรรยากาศก็ฟ้าครึ้มๆมีลมโชยๆครับ แต่ว่าสำรวจแล้วก็ไม่มีลายแดง แต่ก็มีพวกเพลี้ยไก่แจ้บ้าง แล้วก็หนอนบ้างนะ อาจจะต้องทำการฉีดยาในวันสองวันนี้ นะครับ นี่คือบรรยากาศของเขา นะครับ คนงานกำลังช่วยกันโยงกิ่งเนาะก็ช่วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วถ้ามีโอกาสยังไงก็จะ เข้ามาถ่ายวิดีโอหรือเก็บเกี่ยว นะครับ ภาพในสวนให้ดูกันอีกนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ปรับใช้กันได้เนาะโอเคครับ สวัสดีครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ